สวัสดีค่ะพบกับช่องหนูม่วง หนูจะไปกินหมูกระทะแต่หนูไม่อยากกินที่สตูเราจะสุ่มหาสถานที่ไปกัน
อือหืออะไรบ้างวะเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราก็ได้พบเจอกับลิงแสมสาร วันนี้หนูก็มากับเชฟก๊อตกิน
อย่า
Run.
แล้วก็ ต้าวันนี้ แล้วก็มากับไอ้ต้านะคะทุกคนทั้งสองคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าหนูจะไปไหนหนูจะไปกินหมูกระทะแต่หนูไม่อยากกินที่สตูไม่อยากไปกินที่ร้าน
ก่อน มาเรากินดาดฟ้ากัน
หนูก็เรียบร้อยเหนือ
เจ้าอะไรปะ
เป็นคนเหนือคนแรกที่ดื้อขนาดนี้ที่ผมเคยเห็นแบบ
เออใช่
มันดูห้าวอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่
เฮ้ย มันจะดูรู้เกินไปหรือเปล่า
หนู ก็คุยกับพี่ก๊อตคุยกับต้าแล้วว่าเราอ่ะจะสุ่มหาสถานที่ไปกัน
คุยกับเราตอนไหนนะพี่ก๊อต
เมื่อกี
คุย
้
ผมได้ข่าวว่ามาคุยกับเราตอนตี 3
มันไปชวนพี่ตอนตี 2บอกให้ปลุกต้าให้หน่อยว่าบอกต้าด้วย
มันชวนตั้งตอนตี 3
หนูก็เลยบอกให้พี่ก๊อตเตรียมไอ้ที่มันเป็นสุ่มกงล้อมาค่ะกงล้ออันนี้มีทั้งหมด6สถานที่คือสวนสาธารณะมีวัดถนนข้าวเหนียวสะพานขาวตึกริมคลอง
อ่า อ่า
ตึกริมคลองมาถึงทำไมมันมีสอง
ตึกร้างริมคลอง
ตึกร้างริมคลอง
อ๋อเหรอ
นะพี่ก๊อตไม่ได้ใส่อีกอันนึงมา
อันน่ะ อีกอันหนึ่งคืออะไรวะ
อีกอันนึงคือตึกอะไรนายนายอ่ะนี่นายอะไรนายนายอ่ะนี่นายนี่นาย
อ๋อ อ๋อ อ๋อจีนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ตรงนี้เลย
ใช่
ตึกดีนาย
ไม่เป็นไรพี่ก็คือเอาแบบนี้แหละแล้ว
ไม่
โอเค
ก็ให้รู้ว่าเป็นตึกจีนาย
ที่ขวดนะ
เปลี่ยนให้เดี๋ยวเปลี่ยนให้แป๊บเดียว
ได้รับชมสิ่งที่น่าสนพักโซ่ทอดทำมาหนูจะใช้มืออันนิ้ววิเศษของหนูนั่นแหละกดลงไปไอ้
ได้ นิ้วเดชนีเฮ้ยเย่เย่เย่ได้อะไรนะไปไหนดีนะ
ตา
เฮ้ยยะปะเจอ เฮ้ย
ว้าว my god
อุ้ย ตึกดีนาย
ตึกขี้นก
ตึกล้าง
แล้วไปกัน3 คนด้วย
คนกลัวผีคนกลัวผีหนูก็กลัวผีอยู่นะ
พี่มากลัวผีตอนไหนเนี่ย
เออ
กลัวผีไอ้ผีไปจ่ายอ่ะ
อันนี้ไม่ตาย
อะไรอ่ะพูดเป็นเยี่ยเยี่ย
ตอนแรกผมก็พูดไม่ชัดแล้วนะพี่ก็ด่าผมบ่อยนะผมเพิ่งจะรู้ว่าพี่ก็พูดไม่ชัดเหมือนผม
ไม่ใช่เว้ยเขาเรียกว่าประสาทชมใจเขาเรียกว่าประสาทชมใจ
ไปกันตึกดีนาย
และนี่ก็เป็นการเดินทางของเราทั้ง3คนด้วยมอเตอร์ไซค์ของพี่ก๊อ
เอ
ต
อยังไม่ได้เติมลมเลย
จริงจังไหมเนี่ยโอ้ยถ้าขับดีๆดิดูพี่ดูมันนั่งพี่ก๊อต
ยังไม่เติมลม มันก็
ไม่ผมเอาขาลงตรงนี้แหมแล้วมันบอกว่าขอที่วางขาหน่อยผมก็ต้องวาง
ไม่แต่ตาก็วางได้โอ้แล้วแต่ตัวเรื่อง
ไม่เป็นไร
โอ้ยพี่ก๊อตดู
เฮ้ย
โอเคตอนนี้เราก็ออกถนนใหญ่แล้วนะคะเราต้องขับรถอย่างระมัดระวังไม่งั้นเราจะได้เข้าโรงพยาบาลแถวตึกดีนายแทน
ใช่ค่ะ
ไม่
ไม่แวะไม่แวะใครขับรถแบบนี้นะคะใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะอันตรายนะคะ
ใช่ค่ะห้ามลอกเลียนแบบนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ย
โอ้
ไอ้หนู
พี่ก่อน
ทำไมมันน่ากลัวกว่าเดิมวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นัดกันก่อนนัดกันก่อน
ลง
แป๊บนึงนะ
กลับแล้ว
ยังไปยัง
ไอ้ต้าจะรีบไปไหนนักกินหมูย่างก่อน
อุ้ยพี่
หมูย่างอะไรไปกินสะพานขาวยังอร่อยกว่าตั้งเยอะ
ไม่มันสุ่มมาแล้วก็ต้องกินที่นี่ไม่แต่ว่า
มันหลอนกว่าเดิมไหมเกว่า
หรือว่าเราไม่ได้มานานหรือเปล่า
เราก็เลยไม่คุ้นชินใช่เปล่า
ใช่ค่ะมันก็แบบปกคลุมไปด้วยหญ้าที่มันรกร้าง
ใช่ดูดิแบบเถาวันอ่ะมันห้อยมาเต็มเลยอ่ะ
ใช่
เชี่ยหนูคือถ้าไม่แพนไปข้างหลัง
ถ้าเคยไปกับพี่ติ๊กกับพี่หนูบ้าน
ใช่บ้านหลังสองชั้น
ใต้ให้ไม่ตกใจเลยนะแต่ตอนนี้เริ่มตกใจเลย
หรอ
หมอปลาด้วย หมอปลาด้วย โอ้ยคนนี้นี่แหละคนนี้นี่แหละ
นี่นะครับก็เป็นการกินหมูก้ระทะ
โอ
มีนกตายด้วย
หนู กีมันเหม็นมากเลยนะ
ใช่
จริงๆอ่ะมันไม่ได้อาบขนาดเนี้ยแล้วฝนมันเพิ่งตก แล้วแบบขี้นกอ่ะ
แล้วเราก็กินขี้นกไปด้วยเลย อุ้ยพี่คนอย่ายิ้มแบบ อันนี้แค่ชั้นแรก
พี่ดูสภาพตรงเนี้ย
นี่คืออะไรอ่ะ
จันจี้อ่ะ
อะไรบ้างวะเนี่ย
อุ้ยข้างล่างมัน
ไม่ถ้าจะให้เห็นข้างล่างต้องสปอตไฟข้างล่างเลย
ไม่มันมีทางลงด้วย
รู้ว่ามันมีทางลง
พี่เห็นตรงโซนตรงนั้นไหม
แต่ว่าน้ำมันท่วมไงลงไหมล่ะอ่ะน่ะ
โอ้ทำไมอุ้ยพี่ก๊อตมาดูนี่ อุ้ยเหม็นมากเหม็นมากเหม็นมากเลย
เหม็นจริงเหม็นจริงเหม็นจริง
เราก็จะบอกว่าชั้นล่างนะคะมันก็ไม่มีอะไรมากค่ะมีแค่ขยะแล้วก็กินที่มันอับมากเราก็ขึ้นไปชั้นสองกัน
ไม่ใช่อุ้ยดูดิตาส่องไฟเข้ากำแพงนี่ดูดิ หืม โอ้โห โอ้โห โอ้โห
โอ้ยหนูโง่มาดูดิ
ให้ดู
มาอยู่นี่แล้วโชว์ไปตรงนะ
อยู่ตรงนี้แล้วส่องข้างในส่องดูข้างใน
ช่องมืออะไร
ไปเถอะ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 ชั้นนี้ไม่ดูแล้วฮะ
มันอยู่กันเป็นกลุ่ม
อุ้ยฮะ
มันอยู่กันเป็นกลุ่ม
อุ้ย เฮ้ยหนูแก ดูคนแขนอ้าว อ้าว
เอาทิ้งกัน
โอ้โหเขาจะถ่ายซีนขนแขนวิ่งหนีเฉย อุ้ยพี่ก๊อต ข้างข่าว หุยแบทแมนและนี่ก็เป็นนะคะต้นเหตุของเชื้อโคโรนาไวรัส
ถ้าเราโดนกัดเราจะเป็นแบ็คแมนไหมวะ
โอ้โห จริงๆนะเรากินตรงนี้รู้สึกดีกว่าอีกข้างล่างนั่นอีกอะเนี่ยมันยังมีแบบธรรมชาติให้แบบว่าดูดมันยังมีแบบธรรมชาติให้แบบว่าดู
ดูดดื่ม
ดออกซิเจนดูแย่ว่าดูดหัวนมจะทำไมล่ะ
พี่ก็ค่อยๆขึ้นมานะเพราะว่าเนี่ย
ได้
ตามไอ้ข้างๆมันไม่มีที่จับค่ะอันนี้เราเดินขึ้นมาข้างบนจะเป็นชั้น3ใช่ไหมคะ
นะฮะ ใช่
ก็ใช่เราเดินขึ้นมาก่อน โอ้พี่โก๊ชั้นนี้มันโล่งมาก
อุ้ยตรงนี้ก็โล่งอุ้ยหนู ตรงนี้ไหมล่ะเนี่ยอุ้ยแต่ว่าหน้าห้องน้ำไม่เอาอันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน อุ้ยแต่มันวิวดีนะ ดูดิ
ไม่มันอันตรายมันสูงมาก
ใช่
มันมีคนเคยแบบเหมือนอะไรพี่ก๊อตวิ่งแบบเวลาที่เขาวิ่งตามตึกกระโดด
Free running
เนี่ยเราลอง free running กระโดดขึ้นไปเนี่ยแล้ววิ่ง
โอ้ยพี่คงน่าจะเตลิดไปฝั่งนู้นนะเบรกไม่อยู่
เราน่าจะเป็นฟรีรันเดดสมอลเล่แล้วแหละ
เฮ้ยแต่ที่นี่โล่งดีนะ
ใช่ค่ะ แบบนี้แหละที่เขาว่าถ้ามันโล่งแล้วยิ่งมัน อาจมีคนโจร
เว้ยตรงนี้ก็เพิ่งมีนะนี่
ถ้าสมมุติเราเอาสเปรย์มาพ่นตรงนี้เล่นเราจะผิดอะไรไหมพี่ก๊อต
ไม่ผิดนะ
จริงเหรอ
ใช่ก็ไม่มีใครรู้
แล้วถ้าเราถ่ายคลิปลงด้วย
อันนี้ก็ไม่แน่
ไม่แน่ว่ะ
ไปอะไรขึ้นไปกันนะอะไร
อุ้ย เครื่องบินพี่เกิด
โอ้โห
เห็นไหม
ฉันจะมองเห็นได้ยังไงอะ
อุ้ยเครื่องบิน
แป๊บนึงนะเห็นไหม
เห็น
อยู่ไอ้ตรงสีส้มๆละนี่คือมีสีส้มๆกลางๆวงสีส้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไรนะ
มันมีขี้
ขี้อะไร
ที่ตรงนี้มันไม่ได้มันมีแอ่งน้ำแล้วมันมีขี้เนี่ย
ขี้อะไรใช่ขี้ไหมล่ะ
ไม่ขี้อะไร
มันเป็นขี้ เยี่ยอีตา
ไม่ใช่มันไม่ใช่ขี้มันเป็นตะกอนหรือเปล่า
ว้า
หยี หยี ลื่นขี้อี
พี่กอยอีตามันเล่นขี้อีกแล้ว
เอาตรงไหนดีสรุป
สำหรับหนูลงมติว่าไม่เอาตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวลอง
งั้นก็ไปชั้นต่อไป
สักที่หนึ่งแล้วตอนคืนเรามาสุ่มล่าท้าผีกันไป
หาที่กินหมูย่างให้รอดก่อน
กินก่อนตอนเนี้ย ไป
แม่งเอ้ยไม่ได้ฟิลเลย
เฮ้
เฮ้
เฮ้ เฮ้
ฉันวนกัน
เฮ้ คัดคัดโอเคคัดคัดครับ
อูดนี่แหละที่ฉันใฝ่ฝัน
จำไว้นะตอนนี้คือตอนยังไม่มืดนะถ้ามืดแล้วยังดีดามเลยนะ
อะไรพี่ก๊อตบอกมันบอกอะไรพี่ก๊อต
ไม่ได้บอกครับจริงนะครับ
พี่จะบอกหนูดีๆหรือพี่จะ
ฮะไม่ได้บอกจริงๆต้าไม่ได้พูดอะไรจริงๆนะ
ไม่งั้นหนูกัดหัวนมพี่นะ
แล้วมันจะมีหาอะไร
เยอะอาตาช่วยด้วย
โอ๊ยแล้วมันจะเป็นอะไร
เฮ้ย ช่วยฉันด้วย ก็ปล่อยมือฉันจะตีแกก็ปล่อยมือฉันก่อน
โอ้
เออ
ข้างบนแบบบรรยากาศดีมาก
ธรรมชาติใช่แล้วมีความแบบนกบินผ่านแล้วมีเสียงตรีบจีบจีบจรีบจีบจีบอ่ะ
จริง
ใช่เดี๋ยวขอวางของก่อนนะฮะอันนี้คือของที่ฉันสะพายมาด้วยน้ำหนัก40 กิโลคือมันหนักมากกระเป๋าเนี่ย
คลิปใครวะแม่ง
คลิปนี้แหละทำไมมีปัญหาอะไร
ทั้งอื่นยกจากของตัวเองคนตัวเองก็เดินแค่ถือไฟโง่ๆอันนึง
พี่
ฮะ
เลือกมาถูกคนไหมอะ
ตอนแรกพี่ก็ว่าจะเตือนหนูอยู่ว่าจะเอามาดีไหม
ถือว่ามันมาโปรโมทด้วยนะ
ได้ได้ได้
อุ๊ยเดี๋ยวมายุ่งเลยบ้าน
<laughs>
โอ้หนูขึ้นมาอยู่ข้างบนกันแล้วเดี๋ยวหนูจะให้ทุกคนน่ะชาวเพื่อนๆของหนูได้เห็นบรรยากาศข้างรอบๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยสวยมากแล้วแบบวันนี้อากาศดีมากอะฝนมันเพิ่งตกไปเว้ยอันนี้คือชั้นเมื่อกี้ที่เราลงไปกันมาที่ว่ามีน้ำขัง แล้วนี่คือ ถนนขอนแก่นนะคะทุกคนค่ะ โอ้ my god
สวัสดีครับน้อง
เฮ้ยฮะ
ฮัลโหล
มันทักน้องตอนที่ปั่นจักรยานตรงนั้นน่ะเสียงมันเหมือนจะไปหา
ไอ้เสื้อแดงกันต่อยเปล่า
ใช่
มันจะไปหาเรื่องน้องเสื้อแดงแล้วอะ
ก็มาดิวะ ลายนี้สวยนะ
อุ้ยอุ้ยอะไรนี้เพิ่งเคยเห็นอ่ะอันนี้สวยจริงอ่ะถ่ายรูปอ่ะแชะแชะอุ้ยเหมือน
มันมีแต่
street wall ที่แบบภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะชะเลิศเลิศเปลี่ยนท่าค่ะเลิศ เออมือ ฝั่งนี้มีอะไรวะ
ตรงนี้ก็จะมีตึกแล้วก็ตึกแล้วก็ตึก
แล้วก็ตึงโต๊ะ
แล้วก็ตึกตึก
แล้วก็เป็นที่โล่งตรงนั้นเฮ้ยตอนนั้นคือเซ็นทรัล2ปะ
จริงเหรอคะ
เขาว่าอนาคตจะมีเซนซั่น2
ใช่
เซนชั่นสอง
ใช่แล้ว
เซนซั่น 2ก็มา2
เซนชั่นสอง
ปีก็จะมีเซนซั่น2อยู่ให้เราใช้
ใช่แล้วเซ็งติ้งจ่องอ่ะ
ใช่แล้วตอนนั้นเซนซั่น2มาเราจะอยู่ไหม
พูดอะไร
พูดพี่เซนซั่น 2ก็
ใช่แล้ว
เซนชั่นสอง
มา
ถ้าใครอยากมาชมวิวแบบนี้ก็สามารถเลือกที่จะซื้อหมูกระทะแล้วก็มานั่งกินแล้วก็เลือกหาวงล้อแล้วก็สุ่มเหมือนพวกเราได้นะคะพวกคุณก็จะได้วิวสวยๆแบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะได้
อะไรของมันผมก็อยู่ข้างหลังมันผมก็พูดของผมดี
นี่นะคะตอนนี้นะคะเราก็ได้พบเจอกับลิงแสมสารอยู่ทางบ้านใต้นะคะตอนนี้ก็คือมันกำลังหาของกินที่จะแบบว่าหาที่พักพิงตอนนี้เขาก็กำลังดำเนินการขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วค่ะกำลังสอดส่องหาดูอาหารว่าจะมีอาหารให้กินสำหรับลิงแสมสารตัวนี้ไหมนะคะเราไปรอดูชมใกล้ๆกันเลยค่ะ
แต่ดูท่าลิงแสมสารตัวนี้จะอดอาหารมานานหลายสัปดาห์แล้วนะคะ ตายแล้ว อุ้ยแต่ลิงตัวนี้น่าสงสารนะคะดูอดอาหารมาหลายสัปดาห์เลยค่ะจ่อยมากค่ะโอ้โห โอ้โห โอ้ยลิงตัวนี้
ไม่ได้ใส่กางเกงในมาเหรอ
ไม่ได้ใส่
ลิงตัว
อุ้ยตาไม่ได้ใส่กางเกงใน
จริงปะเนี่ย จริงปะ
นี่มัน
เอาเดี๋ยวขอดูใหม่ดิ
อย่า
ใหญ่ อะ อุ้ย
ก๊อต
ลิงแสมสารตัวนี้นะคะหำดำมากเลย
ไอ้บ้า อุ้ย ตูดลิงอะหนูตูดลิงเนียนมาก
พี่ก่อนมันไม่ได้
ว้าย เอาไปดิตาไปดิ
ใจ ตัวเอง
ย
หนูเห็นเต็มตาหนูเลยสลับมองสองแก่น
โอ้คืนนี้ฉันจะนอนหลับไหมเนี่ย
ต้นไม้นี้มันเป็นผ้าสามสีผูกด้วย
อ้าว
อ่ะแล้วเหยียบขึ้นไป
แต่ขอโทษเขาแล้วนะ
ขอโทษเขาขอโทษใคร
ขอโทษบอกเขาว่าขอถ่ายคอนเทนต์ขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ปี
แล้วเขาอนุญาตแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาพยักหน้ายัง
เขาน่าจะชื่นชอบตูดตาเมื่อกี้ เขาแบบปลื้มปิติ
ตูดตูดตูดจ้าตูดตูดจ้าตูด
ลงอุ้ยอ่ะ อยู่บนนั้นไป
แล้วมึงขึ้นยังไง
ก็ลงทางเดิม
เขาด่าไม่ได้ขอลง
เขาไม่ด่า
มา
ไม่ก็ลงทางเดิม
นี่
หนู
เราไปปูเสื่อกันดีกว่าไป
เอากล้องตั้งไว้กับพื้นแล้วก็ส่องทางนู้น โดดลงมา
เอาจริงนะ
อุ้ยกูสักกลับมาไงเหี้ยอย่างกล่องหุ่มเลยเรื่องเลยเล่าอย่างกล่องหัว น่ะต้องไปใส่แล้วก็ลงมา
ไป ไป
ใส่แล้วก็ลงมา
ไป ไป
ไอ้สัสกูต้องดูตูดนี่นะ อ่ะ
นี่สมัยสารได้ติดอยู่บนเกาะหลังคาอุ้ยค่อยๆลงนะ ว้า ได้แล้วเดี๋ยวนะได้แล้วแต่
หนู
พี่ก
ตูดหอมยังคะ ลงไป
ตอนนี้หนูก็ อุ้ยหยุดเล่นโทรเลขได้ปะ
เลข
ทุ่งทุ่งทุ่ง
โอเค
Tung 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 sahur.
วันนี้เราก็จะมี ชาดา
โอ้ นี่คือกระทะย่างหมูจากประเทศเกาหลีนะคะการันตีด้วยหนังสือพิมพ์เกาหลีแท้จ้
หนังสือพิมพ์
แต่ซื้อจากหน้าหมู่บ้านค่ะ
า ไม่ใช่หน้าหมู่บ้านค่ะ Shopee ค่ะ 129 บาท
ช้อปปี้ค่ะ
ฮะเท่าไหร่
ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้น
มา ว้าวมันน่ากินมาก
ใช่แล้วอันนี้หนูหมักมาให้แล้วค่ะพี่กอ
โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้หมักด้วยอะไรเหรอคะอยากรู้ค่ะ
หมักด้วยรสดีแล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะคุณ
อ๋ออันนี้หมักแบบง่ายๆเลย
ปกติของเขาต้องหมูแบบนมสดอะไรอย่างเงี้ยพี่ก๊อตมันจะแบบเนื้อมันจะได้นุ่มแล้วก็แบบยุซี่ขึ้น
ใช่แต่จริงๆมันหมักได้หลายแบบถ้าหมักแบบเนี้ยกระทะจะดำยากมาก
มันก็แบบหมักแบบบ้านๆอ่ะสไตล์แบบไทยใหญ่เขาหมักกันเนี่ย
หนูชอบนะ
ก็หมักแค่เกลือ <laughs> กินออกมาอีกค่ะ ดังๆค่ะไม่มีใครได้ยินหรอก ดังกว่านี้ ว่าได้ยินไปถึงอีเคนข้างหลังที่เขากำลังก่อสร้างอยู่เขาจะคิดว่าเราทำอะไรกันอยู่หรือเปล่าวะ
เดี๋ยวเขาจะส่งเฮลิคอปเตอร์ นี่อันนี้ก็จะเป็นหมูโอ้ไม่ใช่สไปนางพี่
อุ้ย ยา
หนูชอบกินอันนี้มาก
โย
นี่อัน
บ้านผมเรียกผ้าขี้ริ้ว
บ้านฉันก็เรียกผ้าขี้ริ้ว
เอาไว้เช็ดพื้น
อืม มา
บ้านหนูเรียกหนึบหนับบ้านหนูเรียกหนึบหนับ น้องหนึบหนับไงน้องหนึบหนับ
พี่เรียกแบบนี้เป็นน้อง
ก็น้องน่ารักอ่ะ
หนึบหนับ
ต่อไปจะเป็นอันนี้หมูอะไรไม่รู้หนูก็เลยซื้อมา
อันนี้สันคอค่ะสันคอสไลด์เลิศั
อ๋อ โอเคอ นนี้หนูฝากให้เชฟก็กินหั่นได้ไหมคะ
เอาได้เดี๋ยวสันคอสไลด์ได้หมักมายังอ่ะ
ฉันได้ไรไม่ได้หมักฉันได้ไรไม่ได้หมักฉันได้ไรไม่ได้หมัก
นั่นนะ นั่นไม่ได้มา
โอเค
วันนี้หนูได้ติป2,000 กว่าบาท หนูกินกระเตวเลย
อุ้ยน่ากินมากอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็น
เห็น
เน
อุ้ยเลิศโอ้โหเล่นของแพง
ย
เล่นของอ้วน
หนูเอาเหรอหนูไม่รู้
ไม่เนยแท้ไม่อ้วนนะ
อ๋อเหรอ
กินได้เลย
อุ้ยงั้นก็ดีเลย
กินเพียวๆได้
ใช้กินแต่น้ำมันมะกอกกันดิประเด็น รู้จักไหมน้ำมันก็มะกอกคืออะไรรู้จักไหม
น้ำมันมะกอกที่มันเป็นผลไม้มะกอกไงแล้วเขาก็มาทำเป็นน้ำมัน ไม่ใช่เหรอ ก็มันไม่ใช่เหรอ พี่อย่าทำหน้านิ่งเฉยแบบนั้นดิหนูไม่มั่นใจในการทำหมูหนูแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ย
น้ำมันมะกอก ก็แค่น้ำมันมะกอกทำมาจากมะกอก
ไม่ใช่ไง
อ่ะฝากถือเดี๋ยวพี่หั่นหนูให้นะจ๊ะ
ได้ค่ะ
จับ
ไปค่ะทุกคนทำการล้างมือจะได้ถูกสุขลักษณะอนามัย
หนูด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
เมื่อกี้ผมไม่จับอะไรมาเลยดิ
ไม่จับพี่ย้อนความย้อน
ตอนแรก จับปีนตรงนู้นอ่ะ
คืนนี้ถ้าป้าสามสีไปหาผมไปหาพี่ด้วยนะ
โกหก ไม่ค่ะไปหาคนที่ชื่อตาต้าคนเดียวนะคะ
เฮ้ยผมชื่อเต้เต้สิ
นอนอยู่คนละห้องกัน
ผมชื่อเจสสิก้า
เดี๋ยวเราชื่อจอแดนให้นะครับ
เลิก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 
พี่กอกีตาร์มันอมน้ำแล้วมันพ่นใส่หน้าหนูเต็มเลย
ก็จะได้ล้างหน้าด้วยไง
เออ
โอ้โห
นิดนึง
อยากให้ชาวพ่อของหนูได้เห็นว่าหนูจะอ้ำมั่มแล้วนะจ้าจ้าเอากล้องให้ต้าไง
เรียกใคร จ้า
เตะอ่ะ
จ้าเอากล้องให้หน่อยสิจ้า
ว่า ดูแป๊บนึงแป๊บนึงวางขึ้นก่อนดูหมูมันที่มันมีนะ ดูนี่นะ
อ่ะฮะ
ไอชาวเพอเพื่อทั้งหลายนะนี่นะนี่นะ
อ่ะฮะ พี่กรณ์มันแย่หนูอีกแล้วอ่ะ
อะหนู
ฮะ
อาปาก อาปาก อร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ เมื่อกี้เป่าแล้วเมื่อกี้พี่เป่าแล้วจริงๆนะ ยังไม่หายร้อนเหรอ
โอ้ยลิ้นหนู โอ้ยลิ้นไม่รับรู้เลยแล้วมันจาจามันแบบ
อร่อยไหม มันจาจา
มันจาเลยอ่ะพี่กรณ์ นี่หมูกระทะสุดแสนอร่อย อร่อยมากเลย ตอนนี้นะครับเขาได้ทำการ
อุ้ย
ไปฉี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
เราจะทำการ ส่งไป
คุณต้องเข้าใจว่ากรรมพันธุ์ของแม่ลิงตัวนี้เขาเวลาที่เขากินเสร็จเขาก็ต้องมีการปลดปล่อย แต่นี่คือการที่เขาเกิดมาเป็นผู้ชายที่จิตใจเป็นผู้หญิงเขาก็จะมีสองประเภทที่สามารถฉี่ได้และขี้ได้ในที่เดียวกันอยากเห็นหลักฐานไหมครับ
มันดู ไม่ต้องดูไปเลยไป
เป็นรอยน้ำซุปเลยพี่กรณ์
ยืนฉี่ไงไป
ไม่อันนี้คือรอยฝนตกใช่ไหมมันเป็นรอยนี้
เดี๋ยวเรามานั่งกินกันต่อนะคะเหลืออีกนิดเดียวจะหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่หนูตักไว้ให้พี่แล้วอันหนึ่ง
อุ้ยขอบคุณค่ะไปฉี่แป๊บเดียวเอง ไปฉี่แป๊บเดียวเองนะ
เฮ้ยใครอะ
ไม่มอง อ่ะหนูเหลือเยอะปะ
หนูเหลือแค่นี้
อันนี้เหลือแค่นี้เอง
แต่มันยังไม่หมดแค่นี้เรากินเสร็จแล้วเราก็ต้องมีมินิเกม
แต่อะไร มินิเกม
เสียงรองเท้าใคร เฮ้ยเห็นไหม
เสียงค้างคาว
คืองี้คือฉันส่ง LINE ไปให้ต้าบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแกล้งหนูกัน ต้าถามแกล้งยังไงแกล้งแบบว่าเฮ้ยมีคนเดินมาข้างหลังแล้วนับ1 2 3แล้วถามว่าเฮ้ยใครมาอะไรอย่างงี้ไอ้ต้าส่องไป เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยใครอะ
คือมันคนละอย่างกับที่ฉันจะแกล้งเลยฉันก็มองหน้ามาตลอดว่าไอ้ต้า 1 2 3กูจะนับแล้วนะกูก็ยื่นมืออย่างงี้ไอ้หนูก็หันมาจังเลย
ไม่
เอาจริงๆนับ1 2 3 jump scare จบแค่นั้นจริงๆ
แน่ใจไม่ดีอ่ะพี่ก่อนไม่งั้นหนูจะหยิกหัวนมไม่
จริงๆ
นี่ก็จบเนี่ยให้มันระแวงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพวกเราก็จะเก็บของละเมียบละเมินของแล้วเราก็จะเล่นมินิเกม
ได้
เกมนี้คือพี่หนูคนคิดแต่พี่หนูตั้งกฎไม่เป็นนะครับประเด็นคือเกมชาไทยอ่ะมันเป็นเกมที่ต้องเล่น2คนใช่ไหมพี่ก๊อตเป็นคู่คู่แต่พอเรามี3คนมันก็กลายเป็นขี้ไงงั้นเราจะมาโอนให้ออกใครออกคนนั้นเป็นคนใบ้เลยแล้วก็รอดไปเลย
โอ้อย่างนั้นเหรอโอเคได้
ใช่และอีก2 คนต้องมาแข่งกันเอง
อ่ะได้มา
โอ้น้อยออก
หัวน้อยออก น้อยออก
ฉันออก
แล้วพี่ต้องใบ้ต้ากับพี่หนูคนละรอบแล้วพี่แข่งกันกับต้าว่าใครได้คะแนนน้อยที่สุดคนนั้นโดนดีดอย่างนี้
อุ้ยมันเจ็บเลย
ไปดูกัน
โอเค
โหมดที่เราจะเล่นกันนะครับคือโหมดสัตว์เลี้ยง
แปลงตัว อ๋อยัง
ไงขึ้นไงขึ้นไงขึ้น
ไงขึ้น
ขึ้นเกิน
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ไงขึ้นไงขึ้น
ไม่ได้ไงขึ้น
ไงขึ้น หง
พูดได้นะ
ห่าน จ้า
พี่แปะ
อะไรอ่ะเต่าแซมมี่
ไง ความลง
เต่าแซมมี่เหรอ
เต่าเฉยๆ ข้าม
หนู แฮมสเตอร์
กดลงสิกดลง20วิสุดท้าย
หมาไหนหมาดกว่าว หมาป๊อกหมาปัก
เป้ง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 
หมาเป้ง หมาเด็ก
3 2
หมาเป้ง
หมา
1หมดเวลา หมา
อุ้ยทำไมง่ายจังอ่ะ
สองสี
แมวเป้าเสือ
ตาสองสี
แมวตาสองสีก็แมวบ้าน
แมวอะไร
ก็มิว
ไม่ใช่
ข้าว กระต่าย หนู แมว
แมวตาหล่นมาตอนนี้
อะไรวะ ครับ
โอ้โห
ไซบีเรียน ตัว
ฟันฟัน
มาป้อม
อ่ะ
ไก่
หมดเวลา
อันนี้คือแพ้แล้วเหรอ อันนี้คือจบแล้ว อุ้ยนี่อันนี้จบแล้วจริงๆเหรอ
จบแล้วไง
สนใจโดนใครก่อนอ่ะให้เลือกเลยอีกสักเกมไหมล่ะ
ไปกลับบ้านกันเย้
เอามือมาเอามือมาเอามือมา
จะไม่ได้ดื่มมากอกเลยเนาะ
เอาพี่ก้อนก่อนดีกว่า
ได้ฉันไม่ทำร้ายผู้หญิงค่ะนี่ ยังค่ะ ฉันยังไม่ทำอะไรเธอเลยเนอะ
อุ้ยพี่ก้อนดูพี่ก้อนจริงจังมากอะ เฮ้ย thank you
ดึงนิ้วแล้วมันดึงนิ้วแล้ว
ดูแล้วมือหนูมีเหล็กกระดูกเนี่ยอีล่าเบาๆหน่อยก็ดี
ครับ ASMR
ยัง
อย่าเสียงดังหนูอย่าเสียงดังไป
กูทำใจยัง
อะไรวะก้อนเพจทำใจขนาดนี้เลย
เสียง
ไม้เจ็บ
เสียง
โอเควันนี้เราก็มากินหมูกระทะบนดาดฟ้าของตึกรางที่นี่นะคะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะและเราก็จะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
นี่ค่ะ
ก็ลากันไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณกิติค่ะ
ดีนะเธอเป็นผู้หญิงนะ
บาย
ถ้าเธอเป็นผู้ชายเมื่อไหร่ฉันถอดเกงเธอทันที มันร้อนหน้าร้อนใจมากที่เราดีกันอย่างนี้เอ้ย